จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมงาน รวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศล และกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ถนนพรหมเทพ ข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี หรือแจ้งความจำนงและบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีชั่วคราว บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ แปด สอง หนึ่ง บุคคล นิติบุคคล บริษัท ห้างร้าน ที่บริจาคเงินสดให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ เริ่มด้วยการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศา สูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำนะครับ ระดับน้ำแม่น้ำมูล วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ดหก เมตร รทก นะครับ ซึ่งลดลงจากวันก่อนหน้า สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับปกติแล้วนะครับ สำหรับแม่น้ำโขงก็ ระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปดสาม เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า หก เซนติเมตรนะครับ ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อัตราการระบายน้ำจากแม่น้ำมูลสู่แม่น้ำโขงผ่านเขื่อนปากมูลก็ยังอยู่ที่ หนึ่ง พันสี่ร้อยสองจุดหกหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขออนุญาตนำเรียนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวตอนนี้เหลือแค่ สี่ จุดเท่านั้นเองนะครับ ลดลงจากวันศุกร์ ที่ผ่านมานะครับ สองร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน ศูนย์พักพิงชั่วคราวลดลง สี่ จุดนะครับ คงเหลือแค่ สี่ จุดเท่านั้นนะครับ สำหรับภัยพิบัติด้านการเกษตรก็เท่าเดิมนะครับ ในส่วนของ การให้ความช่วยเหลือพี่น้อง ที่ประสบอุทกภัยนะครับ ก็ยังมีโดยต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้มอบถุงยังชีพ ที่ได้รับมอบจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีให้แก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ โดยมีรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภา ร่วมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน ในวันเดียวกันนี้เองครับ ก็มี ช่องข่าวอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ นำทีมโดยคุณนพรสใจเกษมและคุณสารวัตรกิจพานิช ได้มอบเงินช่วยเหลืออุทกภัยแก่หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีหน่วยงานได้แก่รพสต.โรงเรียน และองค์กรทางศาสนาที่ได้รับผลกระทบจำนวน สามสิบแปด แห่ง เข้ารับมอบเงินช่วยเหลือณห้องประชุมเทพภักดีหนึ่ง สำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีส่วนราชการที่ได้ออกปฏิบัติภารกิจในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้แก่เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดชุดเฉพาะกิจฟื้นฟูหลังน้ำลด ลงพื้นที่ทำความสะอาด เก็บกวาดขยะสิ่งของวัสดุคืนพื้นที่เสียหายหลังจากน้ำท่วม เพื่อปรับและพัฒนาภูมิทัศน์ บริเวณซอยพรหมราชหนึ่งข้างโรงไฟฟ้าเก่านะครับ ศูนย์ปภเขต สิบสาม อุบลราชธานีให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่หนึ่งคน พร้อมด้วยรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งคัน นำ อาสามูลนิธิกระจกเงาเข้าฟื้นฟูทำความสะอาดบ้าน ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยบริเวณชุมชนท่ากอไผ่ และชุมชนหาดสวนสุขเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบ ยี่สิบสอง โดยรหกพันสอง จัดกำลังพลจิตอาสา พร้อมนำรถครัวสนามของหน่วยประกอบเลี้ยงอาหารให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ อำเภอวารินชำราบครับ ขออนุญาตย้อนกลับไป พูดถึงกิจกรรมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่สนามกีฬาโรงเรียนอุบลวิทยาคม อำเภอเมืองอุบลราชธานี กระผมได้เป็นประธานพิธีถวายราชสดุดีและถวายบังคม พระราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีนายอภินันทิชัยแกระหัน รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง พร้อมทั้งผู้บริหารคณะกรรมการบริหารลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ข้าราชการและลูกเสือเนตรนารี จากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธีนะครับ ทั้งนี้ครับคณะกรรมการบริหารสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยลูกเสือเนตรนารีจะร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ด้วยการประกอบพิธีถวายพวงมาลา ถวายราชสดุดี และแต่งเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารี พร้อมออกบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตามสถานที่ต่างๆทั่วราชอาณาจักร เพื่อปลูกฝังเยาวชนให้มีความสามัคคี มานะอดทนเสียสละเพื่อส่วนรวม และเป็นผู้ช่วยรบได้ในยามคับขัน วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกิจการด้านการศึกษา เป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย บุคลากรทางการศึกษาและบรรดาลูกเสือเนตรนารี ตลอดจนบุคลากรทางการลูกเสือทุกหมู่เหล่า ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงพร้อมใจกันวางพวงมาลาเพื่อถวายราชสดุดี และร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ โดยพร้อมเพรียงกันทั่วราชอาณาจักร อันเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าครับ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเล็งเห็นว่าประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้นั้น จำต้องอาศัยบุคลากรที่มีความรู้ กำลังกองทัพที่มีคุณภาพ และความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จึงทรงตั้งกองเสือป่า และนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ และทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พอศอสองพั พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยมีพระราชประสงค์ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อฝึกอบรมเด็กและเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดี เห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังพระราชดำรัสที่ว่า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี ดังนั้น บรรดาลูกเสือในยุคต่อมาจึงมุ่งมั่นดำเนินงานตามแนวพระราโชบายจวบจนปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เช่นเดียวกันครับ ที่ห้องประชุมประทุมวรราช ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดนายสมเจตเต็งมงคลเป็นประธานการประชุมเตรียมการปฏิบัติการตามแผนยุทธการ จังหวัดอุบลราชธานีปลอดยาเสพติด โดยมีหน่วยงานทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ศึกษาธิการจังหวัด ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้แทนนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ผู้แทนสำนักงานปปส.ภาคสาม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบแผนกิจกรรม ในการดำเนินการป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุบลราชธานี ให้ลดลงในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างทหาร ตำรวจฝ่ายปกครอง สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสำนักงานปปส.ภาคสาม ในการปฏิบัติงานตามแผน โดยมีมาตรการต่างๆครับ ด้วยกัน สามมาตรการนะครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือมาตรการด้านการป้องกันยาเสพติด เช่นการกวาดบ้านสีขาว ตรวจหาสารเสพติดปัสสาวะในบุคลากรภาครัฐ การสร้างภูมิคุ้มกัน กลุ่มเด็กเยาวชนในสถานศึกษา การป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ การป้องกันยาเสพติดในศาสนสถาน ตรวจคัดกรองยาเสพติดพระภิกษุสามเณร มาตรการที่สองคือมาตรการด้านการปราบปรามครับ เช่นการสกัดกั้นพื้นที่ชายแดน ลาดตระเวน เฝ้าระวังจุดจอดเรือประจำหมู่บ้าน การปราบปรามพื้นที่ตอนใน ปิดล้อมตรวจค้น ปราบปรามขยายผลเครือข่ายยาเสพติด ตรวจค้นยาเสพติดในเรือนจำกลางอุบลราชธานีครับ และมาตรการที่สาม มาตรการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด เช่น การจัดตั้งศูนย์คัดกรอง ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด การตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด อำเภอท้องถิ่น การนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดที่มีอาการทางจิตเข้ารับการบำบัดรักษาตามอาการ ณ โรงพยาบาล โดยเริ่มปฏิบัติการตามแผนยุทธการอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการปราบปรามพื้นที่ตอนใน การปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกันทุกอำเภอ ในห้วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงพลวิชัยขัดคะ ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว คู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทยเล่มใหม่ ปี พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรม The Attitude Hotel นะครับ ถนนวิทยุเขตปทุมวันครับ กรุงเทพมหานคร ในงานเปิดตัวคู่มือมิชลินไกด์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นคู่มือแนะนำร้านอาหารและที่พัก มิชลินไกด์ฉบับที่ หก ของประเทศไทยได้คัดสรรร้านอาหารครอบคลุมถึง เก้า จังหวัดนะครับ โดยอุบลราชธานีก็เป็นหนึ่งใน เก้า จังหวัดนั้นด้วยนะครับ ในส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.จังหวัดอุบลราชธานีได้แนะนำร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกว่า ยี่สิบ ร้าน เพื่อเสนอให้มิชลินรับทราบและพิจารณามีหลักเกณฑ์การประเมินอของผู้ตรวจสอบด้านมิชลินด้วยการลงพื้นที่สำรวจแบบสุ่มใช้เกณฑ์ ห้า ด้านนะครับ ได้แก่ หนึ่ง คุณภาพของวัตถุดิบ สอง ความโดดเด่นของรสชาติและเทคนิคในการทำอาหาร สาม เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเชฟที่สะท้อนในอาหารและประสบการณ์ในมื้อนั้น สี่ ความคุ้มค่าสมราคา และ ห้า ความสม่ำเสมอ โดยมีร้านอาหารจำนวน หก ร้านที่คว้าสัญลักษณ์บีบกูมอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการจัดอันดับครั้งแรกนะครับ ก็คือร้านอากาเว่ ร้านอินโดจีน ร้านหมก ร้านแพรอารยา ร้านส้มตำจินดา และร้านวิวมูลนะครับ การที่มิชลินไกด์ได้มาสำรวจร้านอาหาร และคัดเลือกให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ในการพิจารณาเลือกตรวจสอบคุณภาพร้าน และรับรางวัลมิชลินประเภทต่างๆนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้นเป็นเมืองที่มีอาหารหลากหลาย ผสมผสานวัฒนธรรมทั้งของไทยเวียดนาม ลาวนะครับ เช่นก๋วยจั๊บยวนนะครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ หมูยอกุนเชียงนะครับ หมูยออุบลกุนเชียง ไส้กรอกอีสาน เค็มบักนัดนะครับ สามารถเป็นของฝาก แล้วก็ยังมีอาหารจำพวกปลาแม่น้ำที่โดดเด่นนะครับ อีกทั้งหากได้รับการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อประสบการณ์ด้านอาหารของจังหวัดต่อนักท่องเที่ยว และผู้คนในภูมิภาคอื่นๆ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อุบลเป็นหมุดหมายที่สำคัญของนักท่องเที่ยวในอนาคต เกิดการยกระดับภาคลักษณ์ เกิดการยกระดับภาคลักษณ์ภาพลักษณ์ทางอาหารในพื้นที่ พัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการด้านอาหาร และการบริการให้มีคุณภาพในระดับมาตรฐานสากล กระผมก็เชื่อว่าจะเป็นช่องทางที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวอุบล และใช้วัฒนธรรมทางอาหารกระตุ้นเศรษฐกิจให้คึกคักได้เป็นอย่างดีครับ เนื่องด้วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ได้เลือกให้จังหวัดอุบลราชธานี และหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นสถานที่ และเจ้าภาพร่วมจัดการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดข้อเสนอแนะ แนวทางขับเคลื่อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจภายใต้ธีมสัมมนา Connect the Dots Enhancing Thailand Competitiveness หรือการยกระดับความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทย เพื่อรวมพลังทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ในการเสริมสร้างเศรษฐกิจประเทศไทยภายหลังการเปิดประเทศให้กลับมาเข้มแข็งและมั่นคง การสัมมนาในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการสัมมนาจากส่วนกลางและภูมิภาค ประกอบด้วยคณะกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ประธานหอการค้าจังหวัด และเลขาธิการหอการค้าจังหวัด ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งผู้แทนภาครัฐ และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานสัมมนารวมทั้งผู้ติดตามที่ร่วมเดินทางท่องเที่ยว ที่จังหวัดอุบลราชธานีประมาณกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ การจัดงาน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีโดยสรุปดังนี้ครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ในช่วงภาคค่ำก็จะมีงานเลี้ยงต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ โดยกระผมก็ได้ไปเป็นประธานร่วมกับทางท่านสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทย และท่านมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงต้อนรับนะครับ ผู้เข้าร่วมงานนะครับ แล้วก็มีการมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้สนับสนุนการจัดงานนะครับ การมอบรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่น และนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ เป็นการเลี้ยงรับรองนะครับ สำหรับวันที่สองนะครับ คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นการจัดที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ก็จะเป็นเริ่มการจัดงานนะครับ โดยมีผู้ที่ ให้เกียรติมาปาฐกถาพิเศษนะครับ ก็คือท่านอาคมเติม ท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ท่านปาฐกถาพิเศษเรื่องฟื้นเศรษฐกิจไทยเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันนะครับ แล้วก็ท่านวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปาฐกถาพิเศษเรื่องการปรับตัวของประเทศไทย และผู้ประกอบการไทยสู่ธุรกิจ บี ซี จี และการนำแนวทาง อี เอส จี มาใช้เพื่อความยั่งยืนนะครับ เสร็จแล้วครับในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการนำเสนอ Happy Model นะครับ ทักทายนะครับ โดยท่านกลินสารสินประธานอาวุโสหอการค้าไทยและสภาหอการค้า แห่งประเทศไทยนะครับ การบรรยายพิเศษ โลกเปลี่ยนเราปรับโดยนางสาวปัทมาจันทรักษ์กรรมการผู้จัดการ Accenture ประเทศไทย นะครับ เสวนาหัวข้อปลุกภูมิภาคฟื้นเศรษฐกิจไทยโดยประธานห้าภาค นะครับดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย นะครับ แล้วก็มีการบรรยายพิเศษเปิดฉากทัศน์เศรษฐกิจภูมิภาคด้วยงานไม้ระดับโลก โดยนายภูริพันธ์บุญนาครองผู้อำนวยการสายงานบริหารสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะครับ แล้วก็มีการนำเสนอผู้ชนะรางวัล วาย อี ซี Pitching นะครับ แล้วก็ตอนค่ำก็จะมีการเลี้ยงภาคค่ำนะครับ แล้วก็มีการมอบรางวัลต่างๆนะครับ ในวันที่สามของการจัดงานก็จะเป็นการมอบรางวัลผู้ว่าการจังหวัดสำเภาทองนะครับ โดยท่าน ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวแสดงความยินดี แล้วก็มอบรางวัลผู้ว่าการจังหวัดสำเภาทอง ซึ่งกระผมก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับ โดยผลงานตั้งแต่ตอนที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็มีท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อดีตผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับ ตอนที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็มีผู้ว่าการจังหวัดอีกหลายท่านนะครับ ยี่สิบ กว่าท่านก็ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ปิดสัมมนาโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชานะครับ ท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้ ปาฐกถา นะครับ ร่วมแรงร่วมใจยกระดับไทยสู่ความยั่งยืนนะครับ แล้วก็ ปิดการสัมมนานะครับ การสัมมนาครั้งนี้ครับ ก็มีผู้เข้าร่วมสัมมนา เกินกว่าพันคนนะครับ ก็เกินเป้าหมาย แล้วก็ได้รับ การชมเชยจากผู้เข้าร่วมสัมมนาว่าผู้จัดงานก็จัดได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอขอบคุณผู้จัดงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางประธานหอการค้า จังหวัด อุบลราชธานีนะครับคุณมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดครับ คุณสมชาติพงษ์พนาไกรนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ได้ ร่วมมือร่วมใจนะครับทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นชื่อเสียงแล้วก็เป็นความภูมิใจของชาวอุบลราชธานีครับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมงานรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศลและกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีถนนพรหมเทพข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีหรือแจ้งความจำนงและบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีชั่วคราวบริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ แปด สอง หนึ่ง บุคคลนิติบุคคลบริษัทห้างร้านที่บริจาคเงินสดให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา